ปีนี้เจ้าแรก ยายมอกเกี่ยวข้าวพี่น้อง โอ้ ยายมอกเราได้กินข้าวใหม่แล้ว ปีนี้บอกเพิ่นอยู่ข้าวใหม่เอาไว้ให้เด้อ ว่าสิได้เปลี่ยนข้าวใหม่เพิ่นอยู่ดอกปีนี้พี่น้องเอ้ย เจ้าแรก เจ้าแรก ไปพี่น้องเดินทาง หลังจากมาเบิ่งเพิ่นเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วก็ได้ ไป หากลับมาเบิ่งถนนหนทาง คนอยู่กลางโคกกลางป่า เพิ่นมาปลูกเถียงไฮ่เถียงนาอยู่กลางป่าเด้พี่น้องเอ้ย เป็นไงพี่น้อง ปลูกเฮือนปลูกซานอยู่ เพิ่นคร้านเที่ยวพี่น้องเอ้ย อีกบ่นานผมเว้านี่ ไม่น่าจะเกิน 10 ปีนี่ น่าจะกลายเป็นหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เพราะคนเริ่มออกมาหลายแล้วพี่น้องเอ้ย สมัยก่อนเพื่อสิมาได้อยู่แถวนี้ โอ้ยพี่น้อง ย่างไกลพี่น้องเอ้ย ทางเพิ่นยังบ่ได้เทคอนกรีตเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงนี้เพราะหยัง คนยังบ่หลายพี่น้องเลยบ่ได้เทคอนกรีต แล้วคุณยาย คุณยายนอนนาบ่คุณยาย โอ้ คุณยายนอนนาพี่น้อง แป๊บนึงพี่น้อง เดี๋ยวจะพาพี่พน้อง พาพี่พน้องไปเลาะเบิ่ง เป็นไดพี่น้อง บรรยากาศ โอ้ย ช่วงนี้พี่น้อง น้ำโพดโพพี่น้อง ช่วงนี้ฝนดีปีนี้พี่น้องเอ้ย ก็เลยสิเก็บบรรยากาศสู่พี่สู่น้องเบิ่ง เถียงนาคุณป้า มีน้ำผ่านทางนะพี่น้องเอ้ย โอ้ มีน้ำผ่านทางหลายสถานพี่น้องผู้ สบาย สมัยก่อนเนี่ยคุณป้า สมัยก่อนเฮาอาบอยู่นี่ก็ได้ละมั้งน้ำนี่เนาะ สมัยก่อนอาบอยู่นี่เลยพี่น้องน้ำนี่ โอ้ พี่น้อง สมัยนี้ก็อาบได้คือเก่า เพิ่นเว้า <laughs> โอ้ คุณตา น้ำกาแฟบ่ตาฮะ โอ้ คักขนาดพี่น้อง โอ้ย อยู่กลางป่าพี่น้อง น้ำกาแฟแล้วก็มีเลยพี่น้องเอ้ย ต้มกาแฟเป็นตาแซ่บขนาด พี่น้อง โอ้ ตายายสองคน สมัยก่อนเนี่ยเพื่อมาฮอดพี้หั่น สายบ่คนยายย่างมาไกลเติบเลยเนาะ
เออ ไกลหั่นแหละ
เพื่อสิฮอด เดี๋ยวนี้แต่ไกล คุณตาสานหยังคุณตานี่ ขออนุญาตคุณตา
สานด่าง สานเขิง
สานกระเดื่องเขิง บ้านเฮาก็เอิ้นกระเดื่องเขิงเนาะ